รุ่นนี้เป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อผ้าลูกไม้อย่างดีเลยนะคะ พี่ลูกไม้ทั้งตัวนะพี่และลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากงานเป็นคอกลมแขนก็ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พี่ลูกไม้ทั้งหน้าและหลังอย่างดีแบบนี้นะคะ พี่ตัวนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าเสื้อ 50 นิ้วนะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size ค่ะมีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย ตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายๆแบบนี้นะคะ พี่ผ้าดีมากๆซับในทั้งตัวอย่างดีนะ รุ่นนี้พิเศษนะคะ พี่หาไม่ได้แน่นอนลูกค้าขอให้โปรพี่พิเศษเข้าพรรษาตัวนี้ให้แค่ 170 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 170 กับงานลูกไม้ตัวนี้นะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคุณเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคุณเข้าใจนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะมีรหัสตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัส เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ พี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวเนี้ยพี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ลูกไม้เนื้อไม่คันนะพี่งานเกรดขายส่ง 170 เท่านั้นค่ะ สีนี้จะเรียกสีฟ้านะลูกค้าเดี๋ยวจะไล่สีให้ดูค่ะ พี่สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะ สวยมากๆค่ะ พี่ 170 เท่านั้นนะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับเสื้อตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่ดูนะดูเสื้อนะ 170 ลูกไม้ทั้งตัว เนื้อสวยมากสีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าตัวนี้พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ สวยมากๆค่ะ พี่ทั้งหน้าและหลังอย่างดีนะคะ พี่ซับในอย่างดีด้วย หน้าผ้า 50 ความยาวเสื้อ 27 170 เท่านั้นนะคะ พี่สีต่อไปนะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีชามีสีเดียวนะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้าพี่จะได้ตัวนี้นะ เขียวอมฟ้าเป็นแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่ 170 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อพี่อย่างดีเลยลูกไม้ทั้งหน้าและหลังแบบนี้นะคะ พี่ถ้าดีมากๆค่ะ พี่ตัวนี้ขอให้โปรพี่พิเศษจริงๆค่ะ พี่ 170 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะ ตัวนี้นะคะ พี่จะได้ตัวนี้ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่ตัวนี้ ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะลูกค้าตัวนี้เป็นสีฟ้านะคะ พี่ สีนี้ค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชานะ เป็นส้มชามีส้มเดียวนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลย สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีม่วงนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะ สีนี้ค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นค่ะ พี่ตัวนี้จะเป็นบานเย็น และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่ดูนะสวยมากๆเลย ตัวนี้จะเรียกสีโอรสค่ะ พี่ให้พี่พิเศษนะ ลูกไม้ทั้งตัวสวยๆแบบนี้เลย 170 เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆเลยตัวนี้